ปัจจุบันโซเชียลมีเดียได้เปลี่ยนพฤติกรรมของผู้คนไปอย่างมากนะครับ ก่อให้เกิดการค้าขายที่เรียกว่า social commerce มูลค่ามหาศาลครับ และจะยังคงเติบโตอีกกว่า 580% ภายในปี 2030 ไม่พอครับ เทรนด์สินค้า IoT รวมถึงเทคโนโลยี AI ก็กำลังมาแรงแบบหยุดไม่อยู่นะครับ ตอบโจทย์เทรนด์สินค้าเฉพาะบุคคล ในขณะเดียวกันครับ เทรนด์สุขภาพและความงามก็ไม่เคยแผ่ว มูลค่าต่อปีมากกว่าล้านล้านเหรียญสหรัฐทั่วโลกครับ คำถามก็คือ วันนี้คุณมองเห็นโอกาส และพร้อมเป็นส่วนหนึ่งของเมกะเทรนด์เหล่านี้แล้วหรือยัง วันนี้ผมอยากจะพาทุกคนมารู้จักกับหนึ่งธุรกิจที่ตอบโจทย์เทรนด์บนโลกเหล่านี้ และตอบโจทย์คนในทุกเจเนอเรชันกับธุรกิจ นูสกิน นูสกิน คือธุรกิจชั้นนำระดับโลก มีมูลค่ายอดขายมากกว่าพันล้านเหรียญต่อปีนะครับ แบรนด์แกร่งที่ขายความแตกต่าง พร้อมให้ทุกคนสามารถเป็น partner ได้ ปัจจุบันได้ขยายการดำเนินธุรกิจไปแล้วเกือบ 50 ตลาดทั่วโลกครับ จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ โดย 3 ผู้ก่อตั้ง คุณเบรกโรนี่ คุณแซนดี้ทิลลสัน และคุณสตีฟลัน ด้วยเงินลงทุนเพียง 5,000 เหรียญสหรัฐ เพื่อจำหน่ายครีมบำรุงผิวที่มีคุณภาพสูง โดยให้ลูกค้านำกระปุกมาแบ่งใส่เอง ผ่านช้อนเล็กเพียง 1 คัน สู่การเป็นผู้นำการต่อต้านความเสื่อมชราระดับโลกในวันนี้ โดยกว่า 40 ปีที่นูสกินทั่วโลกยึดมั่นในพันธกิจ การเป็นพลังแห่งความดีที่แผ่ไปทั่วโลก เพื่อพัฒนาชีวิตผู้คนให้ดีขึ้น ด้วยโอกาสทางธุรกิจที่ยอดเยี่ยม ด้วยผลิตภัณฑ์นวัตกรรมที่เหนือชั้น และด้วยวัฒนธรรมการช่วยเหลือกัน และนี่คือพันธกิจที่บริษัทและ partner ของเราทุกคนยึดมั่นในการทำธุรกิจอย่างไม่เคยเปลี่ยนแปลงในนูสกิน ในด้านการทำธุรกิจด้วยความโปร่งใส นูสกินได้จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1996 ซึ่งเป็นจุดแข็งหนึ่งของธุรกิจนี้นะครับ นอกจากนี้ยังได้รับการจัดอันดับโดย Forbes ให้เป็น1ใน 100 บริษัทที่น่าเชื่อถือมากที่สุดในปี 2010 และได้รับการจัดอันดับโดย Fortune 1000 ให้เป็น1ใน 10 บริษัท ด้านสินค้าดูแลผิว และสินค้าในครัวเรือนที่ใหญ่ที่สุดในปี 2021 ในประเทศไทย นูสกิน เริ่มดำเนินธุรกิจตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2540 โดยจดทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ผ่านการรับรองโดยสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค หรือสคบ ไม่พอครับ เรายังดำเนินธุรกิจอย่างมีจรรยาบรรณผ่านการรับรองการเป็นสมาชิกสามัญของสมาพันธ์ขายตรงโลก และสมาคมขายตรงไทย จนคว้ารางวัลด้านจรรยาบรรณมาแล้วมากมายครับ บริษัท นูสกิน มีวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ในการเป็นบริษัทชั้นนำของโลก ด้านนวัตกรรมความงามและสุขภาพครับ ที่ขับเคลื่อนด้วยแพลตฟอร์มเพื่อโอกาสทางธุรกิจ โดย Affiliate ซึ่งคือ partner ทางธุรกิจของเรา ด้วยวิสัยทัศน์นี้เองครับ ในปี 2022 นูสกิน จึงลงทุนมหาศาลกว่า 500 ล้านเหรียญสหรัฐ เพื่อจับมือกับ 3 พันธมิตรยักษ์ใหญ่ของโลก ในด้านเทคโนโลยีและระบบคลาวด์อย่าง Infosys Amazon Web Service และ Tencent ครับ และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาเครื่องมือดิจิทัลและแพลตฟอร์มออนไลน์ รวมถึงระบบ AI ก่อให้เกิดแอปพลิเคชันสุดล้ำอย่าง Nu Skin Stella ที่สนับสนุนผู้ทำธุรกิจทั่วโลกครับ และ Nu Skin Vera แอปพลิเคชันอัจฉริยะที่ใช้ AI ประมวลผลเพื่อให้เข้าถึงความต้องการของลูกค้าในหลายฟังก์ชัน แถมยังเชื่อมต่อกับ Beauty Gadget แบบ IoT และที่สำคัญที่สุดครับ แพลตฟอร์มทั้งหมดนี้เชื่อมโยงข้อมูลกันทั่วโลก จึงทำให้ นูสกิน เป็นธุรกิจที่ทำได้ทุกที่ทุกเวลา โดยมีระบบสั่งซื้อสินค้า และจัดส่งสินค้าแบบที่คุณไม่ต้องสต็อก และแพ็คส่งเองเลยครับ ที่สำคัญคุณสามารถขยายธุรกิจไปยังต่างประเทศ ที่นูสกินดำเนินกิจการในเกือบ 50 ประเทศได้อีกด้วย อีกสิ่งที่ทำให้ นูสกิน กลายเป็นหนึ่งในแบรนด์ระดับโลกที่น่าจับตามองก็คือ ความโดดเด่นด้านนวัตกรรมของผลิตภัณฑ์ ที่มีลายสินค้าหลากหลาย และขายความแตกต่าง โดยมาพร้อมกับงานวิจัยและรางวัลระดับสากลรองรับมากมาย ผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมเหล่านี้เกิดขึ้นได้เพราะนูสกินลงทุนกว่า 200 ล้านเหรียญสหรัฐ เพื่อสร้างศูนย์วิจัย และพัฒนานวัตกรรมขนาดใหญ่ของตัวเองถึง 2 แห่งใน 2 ซีกโลกครับ นั่นก็คือสหรัฐอเมริกาและเซี่ยงไฮ้ที่เพียบพร้อมด้วยเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ที่ทันสมัย พร้อมเหล่านักวิทยาศาสตร์ประจำกว่า 75 ท่าน และอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่ของ นูสกิน ครับ คือการลงทุนกว่า 11.7 ล้านเหรียญสหรัฐ จนได้ครอบครองเทคโนโลยีเอกสิทธิ์หนึ่งเดียวที่ชื่อว่า ageLOC ที่ศึกษาลึกถึงการแสดงออกของยีน ผ่านอุปกรณ์ยีนชิปอัจฉริยะ จนทำให้ในปัจจุบัน นูสกิน สะสมและครอบครองคลังข้อมูลมากกว่า 333 ล้านการแสดงออกของยีนในมนุษย์นำไปสู่การพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ตรงเข้าจัดการถึงต้นเหตุที่ลึกที่สุดของความเสื่อมชราครับ และนี่ทำให้แบรนด์ผลิตภัณฑ์ ageLOC มีมูลค่ารวมทั่วโลกมากกว่า 10,000 ล้านเหรียญสหรัฐในปัจจุบัน นอกจากนี้ครับ นูสกิน ยังครอบครองนวัตกรรมเครื่องตรวจวัดระดับแคโรทีนอยด์ใต้ผิวหนัง ซึ่งเป็นตัวแทนสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายผ่านฝ่ามือครับ โดยไม่ต้องเจาะเลือด โดยนวัตกรรมนี้มีชื่อว่า Biophotonic Scanner ที่พัฒนามาจากทฤษฎีที่ได้รับรางวัลโนเบล ซึ่งในปัจจุบันนี้ครับได้ตรวจวัดผู้คนไปแล้วมากกว่า 25 ล้านครั้งทั่วโลกครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ นูสกิน ยังโดดเด่นล้ำสมัย ด้วยการเป็นแบรนด์ Beauty Gadget ยอดขายอันดับหนึ่งของโลก หลายปีซ้อนตั้งแต่ปี 2017 เป็นต้นมานะครับ โดยเครื่องมือนวัตกรรมความงามที่ใช้ง่ายๆ ได้ที่บ้าน มีหลากหลายรายการครับ ไม่ว่าจะเป็น LumiSpa IO Nu Skin Boost Galvanic System และ Well Spa IO ซึ่งขอกระซิบบอกเลยนะครับว่า gadget ทุกตัวทั้งล้ำและทรงประสิทธิภาพมากจริงๆครับ นอกจากผลิตภัณฑ์ด้านความงาม นูสกินยังตอบโจทย์ในด้านสุขภาพ โดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีมาตรฐานสูงในด้านการวิจัย ตลอดจนการผลิตที่เข้มงวด เรียกว่ามาตรฐาน 6S ควบคุมตั้งแต่การคัดเลือกสารสำคัญ ไปจนถึงการผลิตที่ได้มาตรฐาน GMP ไม่พอครับ ยังต้องตรวจสอบความปลอดภัย และนำไปศึกษาทางคลินิก เพื่อวัดประสิทธิภาพในผู้ใช้จริง จึงไม่น่าแปลกใจครับว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของนูสกินหลายรายการ ได้อยู่ในตำราอ้างอิงทางวิชาการ PDR เพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์ทั่วโลกใช้เป็นตำราอ้างอิงอีกด้วยครับ นี่แหละครับ นวัตกรรมและคุณภาพของผลิตภัณฑ์นูสกินที่กวาดรางวัลในระดับสากลมามากมายอย่างต่อเนื่อง ยืนยันถึงประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ และความไว้ใจของผู้บริโภค และนี่เองครับคือการตอกย้ำถึงการเป็นแบรนด์ชั้นนำระดับโลกในด้านสุขภาพและความงามแบบครบวงจรของนูสกินอย่างแท้จริงครับ ด้วยปณิธานในการเป็นพลังแห่งความดีที่แผ่ไปทั่วโลกของนูสกิน เราจึงตอบแทนสังคมอย่างต่อเนื่องผ่านหลากหลายโครงการในทั่วโลกครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงการสนับสนุนการผ่าตัดหัวใจเด็กในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยในประเทศไทยได้ร่วมกับมูลนิธิเพื่อสนับสนุนการผ่าตัดหัวใจ โรงพยาบาลราชวิถี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2541 ปัจจุบันเราได้ช่วยเหลือเด็กให้รอดชีวิตไปแล้วมากกว่า 15,000 รายในภูมิภาค และอีกหนึ่งโครงการเพื่อสังคมในระดับโลกนั่นก็คือ โครงการ Nourish the Children ที่ช่วยส่งต่อข้าวที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง ที่มีชื่อว่าไวตามิลเพื่อช่วยเด็กยากไร้ที่ขาดสารอาหารทั่วโลก โดยปัจจุบันเราได้ร่วมกันบริจาคช่วยเหลือไปแล้วมากกว่า 800 ล้านมื้อ และจะเพิ่มมากขึ้นเพื่อให้โลกใบนี้ดีขึ้นอย่างแน่นอน ไม่เพียงเท่านั้นครับ นูสกินยังมุ่งมั่นในด้าน Sustainability เพื่อรักษาโลกและสิ่งแวดล้อม และหนึ่งในสิ่งสำคัญที่เราทำก็คือ การเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ของผลิตภัณฑ์ ให้เป็นวัสดุที่นำไปรีไซเคิลและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยตั้งเป้าเปลี่ยนให้ครบทุกผลิตภัณฑ์ภายในปี 2030 และยังมีความพยายามในด้านนี้อีกมากมายครับ จนทำให้นูสกินได้รับรางวัลด้าน Sustainability อย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน จะดีแค่ไหนหากคุณได้เป็น partner กับบริษัทชั้นนำของโลกที่มีวิสัยทัศน์สุดล้ำ มีผลิตภัณฑ์นวัตกรรมที่ขายความต่าง และมาพร้อมกับวัฒนธรรมที่ยอดเยี่ยมอย่างนูสกิน และด้วยแผนปันผลตอบแทนที่ยืดหยุ่นของนูสกินที่ชื่อว่า Velocity คุณกำหนดอนาคตและไลฟ์สไตล์การสร้างรายได้ได้ด้วยตัวเอง โดยเริ่มตั้งแต่การแบ่งปันผลิตภัณฑ์ให้กับผู้คน และรับโบนัสแบ่งปัน ในทุกๆผลิตภัณฑ์ ซึ่งมีมูลค่า 5-10% และเมื่อคุณเริ่มสร้างฐานลูกค้าจนมียอดขายได้อย่างต่อเนื่อง คุณก็มีโอกาสรับโบนัสการสร้าง ซึ่งมีมูลค่าตั้งแต่ 5 ถึง 40% เพิ่มขึ้นไปอีก และเมื่อคุณเข้าใจธุรกิจอย่างลึกซึ้ง และพร้อมสร้างทีมงาน คุณก็มีโอกาสรับโบนัสผู้นำมูลค่า 5% ใน 6 ระดับของทีมงานทั้งหมดเพิ่มขึ้นไปอีกครับ ซึ่งโบนัสส่วนนี้ถือว่าเป็นรายได้แบบผ่อนแรงให้กับคุณได้อย่างแท้จริง ตลอดการเดินทางในธุรกิจนี้ นูสกิน พร้อมสนับสนุนคุณด้วยเครื่องมือออนไลน์ และสื่อทางโซเชียลมีเดียมากมาย การฝึกอบรมในรอบด้าน กิจกรรมทางการตลาด การประกาศเกียรติคุณ รางวัลส่งเสริมการทำธุรกิจอีกเพียบครับ และที่สำคัญคือทริปท่องเที่ยวสุด VIP ในทุกปี เพื่อสนับสนุนคุณสู่ความสำเร็จ และเติมเต็มไลฟ์สไตล์ในแบบที่คุณต้องการ และนี่คือทั้งหมดของธุรกิจระดับโลกที่ชื่อว่า นูสกิน ที่พร้อมจะเติบโตไปแบบล้ำนำเทรนด์ ธุรกิจที่รอคุณเข้ามาศึกษาและร่วมเป็น partner ไปด้วยกัน ไม่จำกัดวุฒิ ไม่จำกัดเพศ ไม่จำกัดอาชีพ ไม่ต้องมีหน้าร้าน และไม่ต้องมีความเสี่ยง ไม่ว่าใครก็คว้าโอกาสระดับโลกที่มาพร้อมกับความยืดหยุ่นนี้ได้ใน นูสกิน เพราะคุณกำหนดได้แค่ตัดสินใจมาเป็น partner กับเรานะครับ